ลือกันข้ามปีเลยนะครับ เอส ยี่สิบห้า ยังไม่เปิดตัวเลยมีข่าวเกี่ยวกับ เอส ยี่สิบหก มาแล้วแล้วก็น่าสนใจมากๆด้วยนะครับเขาบอกว่า Samsung Galaxy เอส ยี่สิบหก เนี่ยนะครับจะมาพร้อมกับการรองรับชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์ แล้วก็ยังได้แบตเตอรี่ความจุเยอะขึ้นด้วยนะครับ อย่างนี้จะส่งผลกระทบต่อ เอส ยี่สิบห้า Ultra หรือเปล่านะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูจากสเปคของตัว เอส ยี่สิบห้า Ultra ที่มันแบบหลุดๆออกมา ซึ่งณวันนี้น่าจะ final มากๆแล้วเนี่ยนะครับเขาบอกว่าแบตจะได้เท่าเดิมนะ เอส ยี่สิบห้า Ultra แบต ห้าพัน เหมือนเดิมนะครับ ชาร์จเร็วก็เท่าเท่าเดิมตลอดกาลคือ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ก็ถือว่าเร็วกว่า iPhone แหละ แต่ว่ายังเป็น สี่สิบห้า วัตต์ พี พี เอส อยู่ เขาบอกว่า ทีนี้มันก็เลยมีข่าวลือออกมานะครับว่า Samsung Galaxy เอส ยี่สิบหก เนี่ยจะอัปเกรดเรื่องของระบบการชาร์จเรื่องของแบตเตอรี่ให้มันดีมากขึ้นนะครับ โดยข่าวคราวอันเนี้ยมาจากข้อมูลใน X นะครับ เป็น Account หนึ่งแหละ เขาบอกว่ามือถือในซีรีส์ Galaxy เอส ยี่สิบหก เนี่ยจะมาพร้อมกับระบบชาร์จไวผ่านสายสูงสุด หกสิบห้า วัตต์นะ ซึ่งสูงจากเดิมถึง สี่สิบห้า วัตต์เนี่ยก็เพิ่มมากขึ้น ก็เท่ากับว่ามันจะชาร์จไฟได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆไอ้ตัว สี่สิบห้า วัตต์เนี่ยในมุมผมก็ถ้าเทียบกับ Android ด้วยกันเองก็ถือว่า น่าจะช้ากว่าคนอื่นเขาแล้วแหละ เพราะว่า สี่สิบห้า วัตต์เนี่ย Samsung ใช้มาตั้งแต่สมัยตัว เอส ยี่สิบสอง Plus เลยนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นู่นเนี่ย แล้วก็เขาบอกว่าโดยสาเหตุที่อาจจะต้องเพิ่มความสามารถในการชาร์จไวขึ้นมาใน เอส ยี่สิบหก เนี่ยที่ยังไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวใหม่เนี่ย ตัวที่จะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย เขาบอกว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าแบตเตอรี่ความจุเพิ่มขึ้น ก็เลยจำเป็นที่จะต้องชาร์จได้เร็วขึ้นนะครับ โดยการที่จะทำให้แบตเตอรี่ความจุเพิ่มขึ้นได้ในขนาดตัวเครื่องใกล้ๆของเดิมเนี่ย ก็จะไปสอดคล้องกับเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่พวกมือถือจีนหลายๆแบรนด์เขาเริ่มใช้งานกันก็คือตัว ซิลิคอนคาร์บอนนั่นเองนะครับ ซึ่งหลายๆแบรนด์จีนตอนนี้ พวกอย่าง Honor เองหรืออย่าง Oppo เองรุ่นใหม่ๆที่เป็นเรือธงเนี่ยก็ใช้แบตซิลิคอนคาร์บอนแล้ว ซึ่งการใช้แบตซิลิคอนคาร์บอนเนี่ยทำให้ขนาดของตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยนะครับบางใกล้ๆกับแบตแบบพวกลิเธียมเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าจะได้ความจุเยอะมากขึ้นนะครับ อย่างตัว Magic เจ็ด Pro เองที่เตรียมจะเปิดตัวหลัง เอส ยี่สิบห้า เนี่ยตัวนั้นก็แบต ห้าพันแปดร้อย นะครับ หรืออย่างตัว Oppo Find เอ็กซ์ แปด เองก็แบตเกิน ห้าพัน ไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าน่าจะเป็น ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบหก ในเรื่องของการชาร์จ หลังจากที่มันแบบ เป็นเหมือนเดิมมาตั้งแต่สมัยพวก เอส ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องของตัวการ ชาร์จไฟกับแบตเตอรี่ที่ความจุเยอะขึ้นใน เอส ยี่สิบหก แล้วเนี่ย มันยังมีข่าวมาอีกนะครับว่า Samsung Galaxy เอส ยี่สิบหก Ultra นะครับ เฉพาะตัว เอส ยี่สิบหก Ultra นะ จะได้รับการอัปเกรดกล้อง Periscope Telephoto ให้มีความละเอียดที่มันสูงขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูจากสเปคข่าวลือเหมือนกันตัว เอส ยี่สิบห้า Ultra ที่จะเปิดตัวเนี่ย ตัวกล้อง Periscope เนี่ยยังคงใกล้ๆของเดิมอยู่ มีการอัปเกรดแค่ในจุดของพวกกล้อง Ultra Wide ให้ความละเอียดสูงขึ้นนะครับ ซึ่ง Periscope เองเนี่ยที่พวกตัว Galaxy S Ultra เขาใช้กันมาก็ใช้มาหลายปีแล้วนะไอ้กล้องตัวเนี้ยที่ ซูมได้สูงสุดประมาณ หนึ่งร้อย เท่านะครับ เขาบอกว่าตัวกล้อง Periscope ที่จะใช้ใน เอส ยี่สิบหก Ultra เนี่ยจะเพิ่มความละเอียดเป็น สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับ ให้มันเทียบเท่ากับพวกกล้องหลักเลย เพราะว่ากล้องหลัก Samsung ตอนนี้มันคือ สองร้อย ล้านใช่ไหมแล้วก็จะมีตัว Ultra Wide มี Periscope อันนี้ก็จะเพิ่มเป็น สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับ ก็ทำให้ในเรื่องของความละเอียดภาพสูงขึ้น มันก็สามารถเอามาที่จะ adapt เพิ่มเติมในการใช้งานได้มากขึ้น อย่างปัจจุบันเองก็จะมีการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพด้วยเนี่ย การที่มีกล้อง ซูม periscope ความละเอียดสูง ก็น่าจะทำให้การซูมเนี่ยของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบหก Ultra ดูดีขึ้นจากเดิมด้วยนะครับ โดยตัวสเปคเองเนี่ยนะครับเขาบอกว่าณวันนี้ Samsung เริ่มที่จะพัฒนากล้อง periscope ความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซลตัวนี้ขึ้นแล้วนะครับ มันจะมาพร้อมกับขนาดเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ถึง หนึ่งทับ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ถือว่าก็อยู่ในเคสที่จะสามารถพอจะสู้กับพวกมือถือจากจีนที่ใช้ periscope โหดๆแบบนี้ได้ อย่างเช่นพวก vivo เอ็กซ์ สองร้อย ประมาณนั้นพอสู้ได้อยู่นะครับ โดยตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบหก Ultra ก็ตามชื่อรุ่นนะครับ ยังไม่เปิดตัวในปีนี้นะ ในปีนี้ที่จะเปิดตัวกันอีกไม่กี่วันนี้ก็คือตัว เอส ยี่สิบห้า นะครับ เอส ยี่สิบห้า Series ก็จะมีการปรับเปลี่ยนสเปคหลายจุดเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นเน้นเรื่อง เอ ไอ เป็นหลักนะครับ ซึ่งช่องเราเนี่ยทำคลิปสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ใครที่อยากจะรับรู้ข้อมูลก่อนเปิดตัวนะครับ ก็สามารถไปรับชมจากคลิปเก่าในช่องเราได้เตยทำมาให้ค่อนข้างละเอียดมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข่าวเกี่ยวกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบหก ที่เอามาฝากกันนะครับ มาก่อนเปิดตัว เอส ยี่สิบห้า ซะด้วยนะครับ